สวัสดีครับ เรากับคุณเจ้าเยกได้พากันออกมาจากสถานีรังสิตแล้วก็มุ่งมาทางทิศเหนือ สถานีที่จะถึงนี้ก็คือสถานีเชียงราก ซึ่งสถานีเชียงรากนั้นเป็นสถานี ที่เป็นสถานีขนาดกลาง บริเวณนั้นก็จะมีคลองเชียงราก คลองเชียงรากกับคลองบ้านพร้าวก็จะเป็นวงกลมนะครับ ผมเคยเอาเรือไปพายระยะทางอยู่ที่ประมาณสิบสี่สิบห้ากิโลเมตร แต่ปรากฏว่าพายไม่ได้เพราะผักตบผักตบชวามันมากเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปลายปี แต่ตอนหลังนี่ผมไปสำรวจแล้วก็ปรากฏว่า น่าจะพายได้กำลังจะคิดจะไปพายตามโครงการพายเรือทั่วไทย ซึ่งขณะนี้ผมพายได้ประมาณ ห้าพัน กิโลเมตรไปแล้วนะครับ เมื่อครบ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และก็คลองเชียงรากนั้นก็เป็นคลอง โค้งนะครับ จึงเป็นเหตุให้คลองเชียงรากนั้น ตัดกับคลองประปา คลองประปาที่มาจากสำแล ไปถึงบางซื่อนะ ตรงสถานีบางซื่อแล้วก็หัก หักเลี้ยวเข้าไปทางด้านของ แนวแนวคลองประปานะครับ โค้งโค้งขวาโค้งซ้ายเล็กน้อยนะ ตรงบางซื่อตรงสะพานสูงนะครับอ่าราคาติดตามได้นะครับ ผมก็ไปเดินคลองประปาตั้งแต่สำแลเลยนะครับ ไปจนถึงโลงของน้ำสำเสนระยะทางประมาณสักห้าสิบกิโลเมตรได้นะครับ รวมทั้งคลองประปาจากท่าม่วงมาทางด้านของ ทางด้านของฝั่งธนนะครับเอาละครับ หลังจากที่เราได้ชมเชียงรากแล้วขณะนี้เขาใหญ่นะนะครับ จุดต่อมาก็คือเป็นจุดจอดรถของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อมีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ย่อมมีการเดินทางของนักเรียนนักศึกษาประชาชนเป็นจำนวนมาก และทางรถไฟก็เป็นทางหนึ่งที่ค่อนข้างจะสะดวก ตรงต่อเวลาดีนะครับ แล้วก็มีความจำเป็นเขาจึงมีการสร้างจุดจอดรถที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งถ้าเข้ามาทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วจะอยู่ทางด้านหลัง ก็อยู่ทางด้านหลังนะครับ เพราะว่าทางรถไฟมันอยู่ด้านหลังของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถ้าเรามองว่าถนนพหลโยธินเป็นด้านหน้านะครับ สถานที่ก็สถานที่หยุดแล้วก็กว้างขวางใหญ่โตดีครับนะฮะ จากธรรมศาสตร์นะครับ เราก็มาที่จุดจอดรถนวนคร เมื่อท่านขับรถจากตามถนนพหลโยธิน มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือถึงบ้านนวนครใช่ไหมครับ ท่านก็เลี้ยวเข้ามานะครับ จะซอยไหนก็ได้ มันจะมีทางมายังจุดจอดรถนวนคร เมื่อเข้ามาถึงประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรก็จะมีกำแพงกั้น คือไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันมีรถไฟทางรถไฟขวางอยู่เลยนะครับ เพราะทางรถไฟนั้นขนานกับถนนพหลโยธิน และตรงนั้นจะมีช่องกำแพงออกไป ไปยังจุดจอดรถของนวนครครับ เอาละครับจากนั้นนะครับคุณโยกเยกก็พาเราต่อมุ่งหน้าไปทางเหนือนะครับ ก็คือมุ่งหน้าไปทางอยุธยาพูดกันง่ายๆ ก็จะมีสถานีรถไฟ ที่ต่อจากสถานีรถไฟเชียงรากมาถึงตัวนี้ก็คือสถานีรถไฟเชียงรากน้อย คือธรรมศาสตร์กับนวนครนั้นไม่ใช่สถานีนะครับ นะครับมาที่สถานีเชียงรากน้อยก็เป็นสถานีที่มีขนาดใกล้เคียงกับสถานีเชียงราก เป็นสถานีหลัก เป็นสถานีที่มี ทางรถไฟอยู่หลายเส้นนะครับ เพื่อเป็นทางที่ให้รถมาจอดมั่งให้มาหยุดมั่งนะครับปัจจุบันนี้คงไม่ต้องหลีกกันแล้วเพราะว่าเป็นทางรถไฟคู่ต่างคนต่างวิ่งไม่ต้องสับหลีกกัน นะครับเว้นแต่ว่าจะมีการแซงกันนะครับถ้าจะมีแซงกันก็คงจะต้องหลีกหลีกตอนแซง นะครับ หรือหลีกให้เขาให้คันที่ จากนั้นนะครับคุณโยกเยกก็พาเรามาที่สถานีรถไฟคลองพุทราซึ่งเป็นสถานีที่ต่อจากสถานีเชียงรากน้อยและสถานีถัดไปก็คือสถานีบางปะอินทางด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะของทางรถไฟนะครับ ที่ยกระดับขึ้นไปนะครับแล้วก็สถานีคลองพุทรานั้นเป็นสถานีที่ ค่อนข้างจะเข้ามาลำบากนิดนึงครับต้องมาทางแยกของบางปะอินนะครับ แยก สระบุรีอยุธยาบางปะอินตรงนั้นนะครับแล้วก็เข้ามาที่บริเวณวัดของพุทราจากนั้นก็เข้ามาถึงอนามัยของพุทราแล้วก็เข้ามาทางด้านทิศตะวันออกของทางรถไฟสถานีตั้งอยู่ทางด้านทิศนั้นนะครับ ถ้าจะมาทางด้านทิศตะวันตกนั้นมายากหน่อยเพราะว่ามีคลองเปรมประชากรเป็นคลองที่ขนานไปกับแนวของทางรถไฟ ซึ่งในช่วงที่มีการสร้างทางรถไฟและคลองเปรมประชากรนั้นก็มีการสร้างคู่ขนานกันไปเกิดในยุคเดียวกันนะครับในใกล้ๆกันประมาณหนึ่งร้อยปีเศษนะครับแล้วก็มีวิธีการในการที่จะเก็บนะครับค่าธรรมเนียมหรือว่ารายได้นะก็ไม่แตกต่างกันนักนะครับอ่าละครับวันนี้เรามาที่สถานีคลองพุทรานะครับเดี๋ยวจากนั้นนะครับเราก็เที่ยวชมทั่วๆไปนะครับวันนั้นค่อนข้างที่จะเป็นวันที่ มีฝุ่นนะครับแล้วก็มีหมอกพอสมควรนะครับบรรยากาศก็แลครึ้มๆนะครับอ่าละครับ จากนั้นก็สถานีบางปะอินนะครับ ซึ่งบางปะอินนั้นก็เป็นจุดกำเนิดของคลองเปรมประชากร ซึ่งแสดงว่าขณะนี้ เรานั่งรถ ถ้าเรานั่งรถจากบริเวณหัวลำโพงมาถึง บางปะอินใช่ไหมครับก็เท่ากับเท่าๆกับความยาวของคลองเปรมประชากร เพราะหัวลำโพงก็ตั้งอยู่ที่คลอง คลองผดุงกรุงเกษม แล้วคลองเปรมประชากรก็ไปบรรจบกับคลองผดุงกรุงเกษมตรงทำเนียบรัฐบาล นะครับต้นคลองก็อยู่ที่บางปะอินถ้าสองข้างก็จะมีโทษครับคลองเปรมประชากรน่าจะมีประตูน้ำและทางระบายเรืออยู่ที่บางปะอิน แต่ทางปลายทางด้านที่ติดอยู่กับทางด้านของ คลองประดุงกรุงเกษมนั้น ส่วนของคลองเปรมประชากรไม่มีประตูระบายเรือนะครับ เพราะว่าใช้อาศัยประตูระบายเรือแต่ประตูระบายน้ำของคลอง เทเวศนะครับตรงวัดเทเวศคือคลองประดุงกรุงเกษมตรงท่าเรือเทเวศตรงวัดเทวราชกุญชรนะครับท่านตามดูได้เลยนะครับ ทางเรือสัญจรทั่วไทย ผมว่าคุณยุกเยกก็พักผ่อนก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ